สวัสดีพี่ทุกคนค่ะพี่ค่ะ มาเดินเที่ยว เที่ยวไหนดีเนี่ย <laughs> ตอนนี้นาอยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ ตราดจันทบุรีอะไรพวกเนี้ยพี่มาเดินดูค่ะ ว่าเราจะหลงทางไหมพอดีมาทำธุระที่นี่ มาดูบ้านเมืองเขาว่าที่ ตอนนี้เรากำลังหาทางเดินไปงานไปศาลากลางกันค่ะ ว่าไปถูกไหมตอนนี้นาอยู่โซนแถวถนนโคกไพรแล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะพี่ เดี๋ยวก็ถึง เดินกันไปเรื่อยๆค่ะพี่ จะไป ศาลากลางเมืองตราดค่ะ เมื่อกี้เราเรียกอะไรโคกไพรใช่ป่ะที่เราอยู่อะ ใช่ปะโคกไพร ไพรที่แปลว่าสมุนไพรปะ ไพรตัวไหนอะ <laughs> ถามพวกรูปทิพย์ว่าไพรอะไพรเขียนยังไง <laughs> สำรวจเมือง <laughs> ค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆค่ะพี่ <laughs> เงียบมากเลยค่ะ ที่ตอนที่นามาจากท่ารถ ขนส่งอะค่ะบขส มาเส้นหลังมันน่าจะขนานกับถนนเส้นที่นาเดินอยู่อะพี่ตรงเนี้ยนะก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรค่ะโอ้ตอนตรงนู้นน่ะ เหมือนถนนสำหรับ รถ ถ้าทางบ้านนาเรียกพี่เหมือนถนนสายเอเชียรถต่างจังหวัดวิ่งรถใหญ่ใหญ่วิ่งค่ะแต่ถนนตัวนี้น่าจะเป็นถนนในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงียบมากตัวเมืองตราด ตอนนี้น่าจะประมาณ 6 โมงเย็นแล้วใช่ปะ พี่ค่ะถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยค่ะครั้งแรกค่ะที่ได้มาที่นี่ค่ะ ทางฝั่งถนนที่ขนานเส้นกันที่ตรงหน้าสนามบินเกาะตะเคียนค่ะทางฝั่งนู้นนะคะถนนขนานกับเส้นเนี้ยมีเกาะตะเคียนก็มีสนามบินของทหารอากาศอยู่เราจำไม่ได้ว่าอะไรนะ ฝูงบินไหนนะคะ ต่างกับกรุงเทพเลยไหมพี่ถนนนะ <laughs> อันนี้เราเดินสวนทางกับมอเตอร์ไซค์ครับไอ้ทางรถวิ่งก็ปลอดภัยอยู่พี่เราเห็นรถเนาะ แต่เราจะบอกว่า1 กิโลกรุงเทพกับ1 กิโลต่างจังหวัดนี่ต่างกันโกไฮโอ ระยะทางเท่ากันแต่การเดินทางไม่ธรรมดา เพราะว่า ถ้าอย่างที่เราอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะพี่เราก็จะผ่านตึกนู่นตึกนี้ตึกนี้เราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ไกลเดี๋ยวมันก็ถึงเพราะว่ามันผ่านหลายตึกไปถึงตึกนู้นตึกนี้ใช่ไหมเหมือนจิ๊กซอว์เราเดินหาเส้นทางอะไรใช่ป่ะแต่พอมาต่างจังหวัดอะพี่ก็พี่เห็นใช่ปะทางมันยาวยาว มันไกลไกลทำไม200 เมตรกรุงเทพก็200 เมตรต่างจังหวัดมันต่างกัน เข้าใจความหมายนี่แล้วใช่ไหมแป๊บแมวอะระยะทาง โอ้ไกลจริงๆ เดี๋ยวเราถ้าเห็นไฟสว่างเยอะๆพี่ไฟงานนะชัวร์เลยว่าเราถึงแล้วงานเขา อากาศดีนะเย็นสบาย
อีกกิโล
อีกกิโล เห็นไหมพี่เดินได้ประมาณ300 เมตรเริ่มถามแล้วอีกกี่กิโลถึง ใน GPS อะบอกเหมือนอยู่ใกล้แต่ไปทางปฏิบัติจริงโกไฮโอ ของแท้ของแท้ค่ะวิรถเลี้ยวซ้ายขวาลบ พี่เขาจะเลี้ยวตรงไหนเลี้ยวเข้าซอย นกเยอะมากนะพี่ที่เนี่ยพี่ได้ยินเสียงนกไหม นกนางแอ่นก็เยอะพี่เหมือนนะเห็นว่ามีบ้านนกนางแอ่นนี่เขาเลี้ยงนกบ้านนกนางแอ่นไปด้วย ใช่เสียงนกใช่ไหม
แต่นกอะไรไม่รู้
เออ ได้ยินเสียงนกอยู่พี่ แต่เสียงแปลกๆอะ ใช่เสียงนกเหรอพี่อย่าบอกนะว่าเสียงเรียกนกนางแอ่นอะ ใช่ไหมหมู เรียกหลาน <laughs> ป้าพยูน ใช่เสียงเรียกนกนางแอ่นเปล่า นั่นน่ะตึกนั้นอะข้างบนอะ มีสิทธิ์ปะ พี่เดี๋ยวนะให้ดู มันคิดเหมือนหนาไหมหลังนั้นนะคะพี่บ้านปูนอะ มีสิทธิ์ไหมอะ ใช่ไหมคะ มัน <laughs> ไม่เสียงนกธรรมชาติอะ นะว่าใช่อ่ะ โทษนะคะพี่เห็นไหมคะนี่ค่ะ ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยค่ะพอดีเดินผ่านค่ะข้อสันนิษฐานนะว่าน่าจะใช่อะค่ะ น่าจะใช่แหละ บ้านน้องนางแอ่น ถ้าข้อมูลนะผิดไงขอโทษด้วยนะคะ อืม
เดินตั้งนานดู300 เมตร
นี่ไงที่ซักผ้าเจอแล้ว นี่ค่ะมีร้านซักผ้าด้วย อ่า เสร็จละยิ้มละ <laughs> ยิ้มละรอดละ ตรงเมื่อกี้ดีกว่าไหมใกล้ดีออก <laughs> สองตู้ด้วย
feel เหมือนไปซักบ้านเขาอะ
เออ feel เออใช่ ดึกๆก็ซักได้ พี่นาว่าข้อสันนิษฐานนะถูกละหลังจากหลังนู้นใช่ปะพี่ได้ยินเสียงปะ <laughs> แน่นอน เขาเลี้ยงนกนางแอ่นค่ะพี่เรียกนกให้เขาทำรัง ธรรมชาติเขา ดีอะพี่นะไม่ค่อยได้เห็นอันเนี้ย เดี๋ยวนะพาเดี๋ยวเราซูมให้พี่ๆดูนะว่าเนี่ยน่าจะใช่เหมือนคล้ายๆเหมือนกับหลังเมื่อกี้เลยอะค่ะ เนี่ยพี่ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ไปแล้วเราไปต่อค่ะ อุ้ยมีป้ายรถเมล์ด้วยอ่ะ มันคือรถอะไรอ่ะ เออนั่งเรียน ต้องมีรถเมล์ผ่านที่เราไปเปล่า <laughs> เดี๋ยวดูที่ป้ายอะไร <laughs> ป้ายรถเมล์หรือป้ายรถสองแถว อันนี้โรงเรียนเหรอ
วิทยาลัย
วิ
เทคนิค
อ้าวอะไรเทคนิคตราดค่ะพี่มีป้ายรถเมล์ด้วยอ่ะ รถเมล์รถสองแถว สองแถวมั้งเพราะเห็นมีรถสองแถวอยู่ คือความรู้สึกนะพี่แบบว่าเขาขับรถอะ พอพี่เขาขับรถผ่านเขาก็สงสัยว่าคนก็ไปเดินอะไรกันอยู่ตรงนี้มัน อันนี้มันไม่เท่าไหร่พี่อันนี้ประมาณ6 โมงได้ปะ6 โมงกว่าเนาะ เพิ่งจะ6 โมงปะ เท่าไหร่นะ เพิ่ง6 โมงครึ่งมีบรรยากาศหน้าหนาว นี่ค่ะ อ่ะนาว่านะ เลี้ยงนกจริงๆด้วย <laughs> เนี่ยตลอดทางที่เราเดินมาพี่แบบเส้นทางนกเนี่ย เลี้ยงนกนางแอ่นพี่ได้ยินปะ เสียงมันก็เด๊ะแต่ยุอันนี้หลังนี้อยู่ข้างในนู่นนะข้างในนู่นพี่ไม่เห็นหรอกมืดตื้อๆอะค่ะ แต่ถ้าพี่ไม่ได้ยินเสียงเรียกนกแอ่นนะต้องขอโทษด้วยนะคะ เดินมาตั้งนานพี่ลืมตัวมาทำไมไม่เดินขึ้นบนฟุตบาทเดินอยู่ถนนอยู่ได้ ไปในนี่เลยพี่ขอเรียกว่าถนนบ้านนกนางแอ่นแล้วกันตลอดเส้นทางที่เดินเลยอะค่ะ พี่น่าสงสัยนะไม่ใช่นะเห็นไหมอะ น่าสงสัยว่ามีนกอยู่หนึ่งตัวตรงนั้นใช่ไหม เนี่ย ใช่ไหม นกอยู่หนึ่งตัว <laughs> นาแค่สงสัยว่านาตามไม่ฟาเอาไปต่อดีกว่าเพื่อนเพื่อนสมาชิกหนีแล้ว <laughs> ไปกันพี่เราก็ไปต่อค่ะ เดินไปเรื่อยๆพี่ <laughs> จนกว่าจะถึง
มีงานจริงใช่ไหม
มีงานชาติถึงวันที่4วันที่ 29ถึงวันที่4ก็มันยังไม่ถึงไงคะ
เงียบ
มันเพิ่งเดินมาได้กี่เมตรแล้วคะ
ใช่เหรอใกล้แล้วนะ ยังไม่ถึงเลย
ระยะทางเหมือนกับเราเดินมาจากศูนย์อะตอนบ่ายอะคือการ เพื่อนสมาชิกเริ่มไม่มั่นใจมีงานจริงเหรอ <laughs> เอางี้ป่ะเรามาถูกทางจริงเปล่าน่าจะถามง่ายกว่าไหม <laughs> แซวกันเล่นขำๆค่ะเด็กน้อย เด็กน้อยเริ่มเหนื่อย <laughs> มันไกลเกิน พี่ค่ะถ้ากล้องสั่นไงนะคะขอโทษด้วยนะคะ เดิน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 มีแต่ถนนแล้วก็รถ อันนี้ใช่ทางนี้ป่ะสไอ้ที่เราไม่ใช่ที่เรามาจากบขสป่ะ น่าใช่ไหม ใช่ป่ะ น่าใช่ป่ะเนาะ น่าจะรู้ว่าใช่แหละ เพราะรถก็วิ่งเข้าเยอะอยู่นะ อันนี้เราสงสัยพี่ว่าทางที่นำมาจากบขสหรือเปล่าถ้าบอกผิดเกียร์ขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่าจะใช่อ่ะ เดินต่อไปพี่ อีก600กิโลเมตร <laughs> อีก600เมตรค่ะ เดินต่อไปค่ะ อีก600สู้ๆค่ะ <laughs> นี่ก็มีร้านอาหาร ใกล้แล้วใกล้แล้วเร็วเร็วเร็ว นี่พี่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะพี่ เสียงเรียก คอนโดนกนางแอ่นค่ะ เนี่ยพี่ ตึกนั้นนะคะสูงๆเนี่ย นั่นนะคะ ฝั่งนี้ก็มีพี่ได้ยินชัดไหมคะ นกนางแอ่น เขาทำเป็นคอนโดให้นกอยู่เลยค่ะพี่ปิดประตูหน้าต่างหมดเลยอะค่ะ อืมใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวข้ามไปซ้าย สะพานนี้เปล่า
สะพานน่ะผ่านสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายเหรอ
ที่เราบอกสะพานนี้ป่ะ
สะพานยายเหลานี่ค่ะสะพานยายเหลา2519
สะพาน
สะพานแล้วก็เลี้ยวข้างหน้าปะ
สักพักเลี้ยวซ้าย ข้ามไปฝั่ง
ตาม GPS ไป มันอยู่ข้างในซอยใช่ป่ะ คือ ชั่วโมงนี้วินาทีนี้ค่ะพี่ๆเราต้องเตือน GPS ที่เดียวค่ะเพราะเราไม่สามารถจะไปถามใครได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน <laughs> อ่ะตกลงยังไงคะตามหาร้านอะไรคะหมูกระทะหรือว่าการกระชาติ <laughs> เอาร้านไหน DIY เอา DIY ก่อนไหมหมูอะไรไหนหมูกระทะอยู่ไหน
อันนี้
เอา DIY ก่อนหาร้าน DIY
อยู่ ก่อนคนละที่ด้วย
อะ
อยู่นู่นเลยอันนี้มันกาชาด
จะไป DIY มาผิดงานค่ะพี่ๆจะไป DIY จะไป DIY แต่ผมมางานกาชาด ร้านปิดกี่ทุ่มมา DIY เลยนี่ หมูดอง9ไม่เป็นไรซื้อในงานกาชาดก็ได้
โลตัสเอส
ไหนโอเคนี่ไงรถตัดไอเพชร คุณหลานคะไม่ต้องไปไกลค่ะหิ้วตรงนี้ไปเลยค่ะเจอแล้ว
กระเป๋ากาชาด
ปักตะกร้าไว้เลยส่งจ่ายเงินหน้าร้าน นะคะพี่ฝั่งนู้นก็มีบ้านนกนางแอ่น ถนนเส้นนี้ถนนกลายเป็นถนนเส้นบ้านนกนางแอ่นเลยค่ะพี่ เออนะต้องขอโทษด้วยค่ะไม่รู้จักชื่อถนนค่ะ อ๋อ เปิด24 ชั่วโมงป่ะ ใช่ป่ะ จะได้ขากลับจะได้แวะโลตัสโกเพส คือสรุปว่าใครพาใครมาทัวร์เนี่ย ฮะ <laughs> เดี๋ยวขากลับก็ได้ ยังไงเที่ยว
ซ้ายโน่นเลยแยก
อ๋อแยกข้างหน้านี่ไงเจอแล้ว เที่ยวงานก่อนแล้วค่อยแวะซื้อ <laughs> เจอละ เมื่อกี้อยู่ที่ห้องพักนะคะพี่สั่งของจากโลตัสแต่สั่งไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้สุดท้ายพี่มาเจอร้านแทน ขำดีชีวิตคนเราไม่แน่นอน ข้ามไฟเขียวไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ป่ะ อ่ะเราเดี๋ยวเราเลี้ยวนี่เลยตัดนี่เลย ไอ้พี่เดี๋ยวขออนุญาตข้ามถนนกันนะคะ พี่วันนี้พระจันทร์สวยมากเลยเต็มดวงอ่ะ แต่กล้องนามาได้แค่เนี้ย <laughs> ที่นี่เมืองตราดค่ะตัวเมืองตราด ตรงนี้ก็มีพี่ได้ยินเสียงไหมคะบ้านหลังนกนางแอ่นที่เต็มเลยตรงเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นตัวเมืองตราดแล้วแหละใช่ไหม ใช่แล้วแหละตัวเมืองตราดแล้วค่ะพี่อ้าว พี่เมื่อกี้เอายังไงคะ พี่เขามาวนอะไรคะ <laughs> งงกับพี่เขา พี่ค่ะน้ำมาถึงแล้วค่ะเห็นไฟงานแล้วมาถึงงานกาชาดจังหวัดตราดแล้วค่ะ ก็ใช้เวลานานไม่เท่าไหร่นะพี่เวลาเดินอะค่ะ
ของเหล่ากาชาดให้กับ
ไอ้เราเห็นแล้ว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 
อำเภอ นะครับอันนี้เนาะทั้งรางวัลพิเศษที่อยู่ข้างหลังตู้เย็นยังอยู่เนาะ
นี่ค่ะจังหวัดตราด
ตู้เย็นนะรางวัลใหญ่ๆยังอยู่ เครื่องซักผ้าจักรยานยังอยู่เนาะเรามาร่วมทำบุญกับเหล่ากาชาดแล้วเดี๋ยวทุ่มหนึ่งมาลุ้นจักรยานคันที่สองวันนี้อำเภอแหลมงอบมีมา7
จักรยาน อ้าว
คัน
แหลมงอมา 7คันจักรยาน
แล้วก็ มีตู้เย็นอีก1ตู้เนาะแล้วก็มีรางวัลพิเศษใครซื้อ5ใบแถม1ใบ
อ้าว
เชิญเลยนะครับเดี๋ยวใครซื้อ5ใบมารับรางวัลพิเศษ กับท่านนายกประมุขเลยนะตอนนี้ถึงเอาแค่ถึง1 ทุ่มก่อนเนาะสำหรับคันที่สองเนาะโอเค
ขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับมาอีกแล้วนะครับแคมเปญดีๆอำเภอแหลมงอบไม่ยอมใครจริงๆนะครับ
ใช่กันแบบจุกๆเต็มๆนะคะเพื่อมอบโชคมอบดีให้กับท่านผู้ค่ะ
และตอนนี้ครับพี่โอ้รออะไรอะครับซื้อสิครับซื้อสิครับ
รออะไรค่ะ อะไร
100 บาท
ใช่
ได้อีก1ใบฟรี
หนึ่งใบฟรีเลยเดินผ่านไปผ่านมานะคะแวะเวียนเข้ามาได้เลย
แล้วนี่ท่านนายกประมุขเลยนะครับ
ใช่
ถึงแค่1 ทุ่มตรงนี้นะครับ
หนึ่งทุ่มเท่านั้นเอง
เราจะตัดนะครับนาทีทองนี้ตอนช่วงที่จะออกรางวัลพิเศษในส่วนของจักรยานคันที่2
ใช่คันที่สองของค่ำคืนนี้นะคะจับรางวัลหนึ่งทุ่ม ค่ะ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวบัตรนะครับที่ท่านนายกนะครับกำลัง